สวัสดีครับผมครูนรินทร์นะครับ ก็มาพบกับเพื่อนครูอีกเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของการ นำสื่อ ไอ ซี ที เข้ามาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ สอนยังไงให้มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมมาในธีมในเรื่องของเขย่าห้องเรียนให้สนุกด้วยเกม vonder go นะครับ ขึ้นชื่อว่าเกมนะครับ เด็กๆเขาก็คงจะชอบอยู่แล้วนะครับ แต่เกมนี้ เป็นเกมตอบคำถามที่มี animation นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ เขาเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่จะมาแทน Kahoot นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะสนุกพอสมควรนะครับ อยากให้คุณครูได้ลองสร้าง แล้วก็นำไปใช้ ใน ห้องเรียนดูนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เพิ่งเปิดตัวใหม่ แล้วก็เห็นว่าผู้ สร้างเนี่ย จะเป็นคนไทยด้วยซ้ำนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ผมก็แนะนำช่องตัวเองนิดหนึ่งนะครับ มีความรู้มากมายที่คุณครูอาจจะพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเครื่องมือหรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณครู นำไปใช้ในห้องเรียนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนได้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ได้นะครับ เรามาเริ่มไปที่เกม vonder go นะครับ vonder go ก็พิมพ์ว่าตัว V ก่อนนะครับ V นะครับ O N D R นะครับ แล้วก็ Go ครับ Enter เมื่อ Enter เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีตรงคำว่า vonder go Micro Learning and Micro Engagement Platform นะครับ ก็เป็นการสร้างห้องเรียนเล็กๆ ที่ให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ นำไปใช้ได้นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ นี่ แล้วก็ เข้าไปแล้วจะเป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ sign up ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ก็ sign up ไม่ได้ยากนะครับ เกมนี้ นะครับ เว็บไซต์นี้ sign up แป๊บเดียวก็คลิกคลิกตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับเอาคุณครูสังเกตตรงตรงคลิปตรงนี้นะครับ ผม stop ให้ให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของ ดูหน้าตาก่อนนะ อาจจะเป็นคนไทยนะครับ เป็นทีมคนไทยนะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของ sign up first name นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนรินทร์ผมนรินทรีก็แล้วกันนะครับ last name แล้วก็ อีเมลที่ผมจะใส่นะก็ขอใส่แตกต่างไปนะครับ อีเมล ผมใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นการทดลองใช้ รหัสผ่านก็ เอาเบอร์โทรก่อนก็ได้ ใส่ไปเลยนะครับ ปึ๊บ เป็นรหัสผ่านใหม่นะครับ ไม่ใช่รหัสผ่านอีเมลนะครับ แล้วก็เลือกประเทศไทยครับ ต้องหาให้เจอตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก I have read and agree to privacy policy นะครับ แล้วก็ คลิกตรงปุ่มน้ำเงินเนี่ยนะครับ sign up เข้าไปเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องไปยืนยันอีเมลอะไรมากมายนะครับ ก็ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเมื่อกี้เป็นอีเมล ที่ชื่อว่า photo นะครับ photo ชื่ออ่าแล้วก็ รหัสผ่านนะครับ ถ้ากดไม่ผิดนะนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ยังไม่บันทึกดีกว่านะครับ สิ่งที่เราจะสำรวจก่อนเลยนะครับ ก็คือตรงนี้รูปภาพรู้สึกว่า จริงๆตัวนี้เป็น beta นะครับ เป็น beta ก็รีบใช้นะครับ <laughs> ก่อนที่เขาจะเก็บ <laughs> เก็บอะไร มีข้อจำกัดนะครับ มีข้อจำกัดส่ง เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นชื่ออีเมลนะครับ เป็นชื่อเรานะครับ แล้วก็อีเมล ตรงนี้แล้วก็ manage อ่า challenge ตรงนี้ก็คือตัวที่สร้าง คำถามนะครับคำถาม มันจะมี my challenge แล้วก็ vonder challenge คือ vonder challenge เรา ก็เหมือน Kahoot แหละครับ เราไป search หานะครับ เช่นโมเดลอะตอมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ถ้าเราอยาก มีคนเล่นไป สองร้อย คนนะครับ แล้วก็ เล่นไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้งเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ก็คลิก host now นะครับ ถ้า host now ปั๊บ มันจะเป็นเหมือนการทำสำเนานะครับ คือเราก็ค้นหาในแถวๆนี้ได้นะมันน่าจะมีนี่ครับ search นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้า my challenge คือตรงนี้เราสร้างเองนะครับ สร้างเองตรงของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกนิดหนึ่ง edit profile นะครับ ก็คือสร้าง profile อ่าไม่ใช่ แก้ไขนะครับ มีให้เลือกเพศ job เป็น teacher ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ภาพยังไม่ได้ครับ ภาพยังไม่ได้ uh, manage user ตัวนี้มันน่าจะมีข้อจำกัดนะครับ ก็คือ plan free beta มันมีคำว่า slash ห้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับคือ total user ก็ก็คือคล้ายๆว่า ให้คนเข้ามาเล่นกับพวกเราเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบ คน ประมาณนี้ แต่จริงๆมันมีมันมีวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือว่า ทุกครั้งที่เล่นเสร็จเนี่ยมีคนมาลงทะเบียนเสร็จเราเข้ามา delete กลุ่มที่เป็น user แล้ว export ออกไปเลยนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหากันต่อๆไปเดี๋ยวค่อยเรียนรู้นะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ของวันนี้ก็คือการ มาทำตัวนี้ครับ manage challenge นะครับ ตัว get start เนี่ย เขาก็บอกว่า enjoy your create อ่า vonder go now นะครับ ก็คือมาเถอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวการสร้างเกมนะครับ get start ตรงนี้นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมันมี analytical report นะครับ มีรายงานมาด้วย เดี๋ยวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เราเริ่มมาจากการ create challenge นะครับ หรือตัวนี้ก็ได้ปุ่มตรงนี้ หรือปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับ คลิกเลยชึบ ก็คือการสร้างคำถามนั่นแหละครับ ก็คือขั้นแรกตั้งชื่อข้อสอบเราก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น Wonder Word อะไรเงี้ยก็ได้ครับ Wonder Word โทษนะครับ Wonder Word พิมพ์ช้าหน่อย แล้วก็เลือกเป็น English นะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันง่ายๆนะครับ ทีนี้กลุ่มของคำถามที่เราจะ add เข้ามาเนี่ย มันจะมี single select text นะครับ กับ multiple select text ก็คือตัวนี้ สอง ตัวนี้ จะเป็นตัวหนังสือ อันนี้อันนี้จะเป็นเฉลยอันเดียว อันนี้เฉลย เฉลยหลายตัวนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ single อ่า single select image นะครับ กับ multi select image ก็คือ เป็นรูปภาพ เป็น choice choice จะเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็เป็น ordering นะครับ ก็คือการเรียงลำดับ แล้วแต่ละตัวจะเป็นยังไง เราจะออกข้อสอบมาสัก ห้าคำถามก็แล้วกันนะครับ จะได้ดูเห็นความแตกต่างนะครับ ก็อ่ะ เราก็มาเริ่มตัวแรกเลยนะครับ ก็คลิก มาแล้วก็มีคำถามนะครับ ผมก็ อาจจะเป็น what is this นะครับนะครับ ก็ ไป add image มาได้นะครับ ไปไปไปเพิ่มรูปนะครับ แต่ว่า ตัวของ vonder go เนี่ยยังไม่มีระบบ search ภาพนะครับ หมายถึงว่าเราต้องไปเซฟมาเองนะครับ อาจจะพิมพ์ว่า cat อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค้นหารูปภาพแล้วก็ไปแคปมานะครับ ผมก็อาจจะใช้โปรแกรม snippet เอ่อ snipping tool นะครับ ไม่ใช่ snippet นะครับ ก็ ไปแคปมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เซฟไว้เซฟไว้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ อาจจะ ง่ายนะครับ แต่ว่า ในตัวของมันเองมันไม่มีนะครับ เราก็ อัพขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ปึ๊บมา ปั๊มมาแล้วโจทย์มันจะเป็นรูปภาพกับตัวหนังสือนั่นแหละนะครับ แล้วก็เราก็ มาตรงนี้ครับ horse นะครับ แล้วก็ ถูกไป แล้วก็ cat แล้วก็ add answer option ขึ้นมาเพิ่มได้นะครับ เช่น อาจจะสับสนก็ได้ dog อะไรอย่างเงี้ย ท่านอย่าเพิ่งตัดสินว่ามันง่ายนะครับ เพราะว่า เราอาจจะทำให้เด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เด็กไม่ใช่เด็กประถมเด็กปหนึ่งอนุบาลให้ลูกเราเล่นนะครับ อาจจะเป็น เขาก็ไม่ได้ง่ายของเขานะครับ เปิดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันจะมีเฉลยแล้วนะ แต่ถ้าเราคลิกเฉลยอันหนึ่งมันจะมันมันจะไม่ได้นะครับ ก็คือมันต้องตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ explanation ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขยายความนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แทรกรูปภาพเข้ามาเพื่อคือหลังจากตอบไปแล้วนะครับ คือข้อดีของ ของคำถาม Kahoot หรือว่าแบบนี้นะครับ ก็คือหลังจากเฉลยไปแล้วมันก็มีความฮา มีความ มีสรุปคะแนนอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าทักษะของคนที่เขาเอาไปใช้ก็คือว่า ระหว่างข้อเนี่ยจะมีการอธิบาย มีการเพิ่ม เพิ่มเนื้อหาเข้าไป context header อะไรเข้าไป เพื่อเพื่อให้ ข้อสอบนั้นมันมีความหมายกับเด็กมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้แต่แต่ว่าผม ยังไม่ได้เพิ่มก็แล้วกันนะครับ เเวลาตัวนี้รูปนาฬิกาก็ สิบห้า วิก็แล้วกัน แล้วก็คลิก save ครับ อันนี้คือข้อข้อสอบตัวแรกนะครับคำถามอันแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็มีปุ่ม add question อยู่นั่นแถวนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ครับ add question มันก็เลื่อนมาตรงนี้แหละครับ แล้วเราก็เลือก multi select text นะครับ ตัวนี้อ่าเราก็บอกว่าอันไหนเป็น what is this ผมอาจจะใช้คำศัพท์ที่ที่อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพยายามที่จะให้เห็นว่าเอออย่างแมวเนี่ยมันมันมันถูกเรียกว่า cat อะไร ซึ่งซึ่งแล้วแต่เราจะสอนนะครับอ่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งครับคำว่าแมวมันจะมีอีกอันหนึ่งครับ ก็คือคำว่า kitten หมายถึงลูกแมวนะครับ ลูกแมวเหมือน dog puppy อะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นเหมือน chicken hen อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เอาเอาว่าผมอ่าก็เพิ่มเข้ามาให้ให้ยกตัวอย่างเฉยๆว่าเออมันมีตัวเลือกมันมีคำตอบสองตัวนะอะไรเงี้ยนะครับอ่าผมก็เฉลยไปที่ตัวนี้ แล้วก็ explanation ผมไม่มีนะครับ แล้วก็เลือก save ไป อันนี้คือคำถามแบบตอบได้ สอง ตัวนะครับ ตอบได้ สอง สอง ตัวเลือกนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไป select uh, single select image นะครับ ผมก็ให้มาดูตรงนี้นะครับ ก็คือเกณฑ์ผ่านนะครับ คือตัวนี้นะครับ เกณฑ์ผ่านก็คือเงื่อนไขการผ่าน ห้าสิบ คะแนนนะครับแล้วก็ shuffle question นะครับ ก็คือสับสลับเปลี่ยนคำถามไหม แล้วก็สลับ choice ไหม อันนี้มันก็มีแบบ open for Q and A นะครับ ก็คือมีการถามตอบกัน เดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างนะครับผมก็เลื่อนไปหมดเลย เปิดไปหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นตัวที่เป็นเขาเรียกอะไร เหมือนหน้าปกนะครับผมเราก็คลิกเพิ่มรูปตรงนี้มาได้เราจะพลิก เราอาจจะใส่รูปรูปคุณครูเองเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้สมมติว่าผมไม่มีรูปนะครับ ผมก็ใส่รูปนี้มาก่อนแล้วก็ได้นะครับ มาได้หรือเปล่ารูปใหญ่นะครับ โอเค ได้ ทีนี้กลับมาที่คำถามนะครับ single image ตัวนี้ครับก็มันจะมีรูปภาพอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ ผมก็ which which picture พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับ <laughs> which picture is dog นะครับ ก็อันนี้เราไม่ต้องเติมรูปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าใน choice เนี่ยเราก็ไปหารูปมานะครับ ก็เป็นรูปเดิมๆเนาะนะครับอันนี้เป็นเป็นคล้ายๆยกตัวอย่างเออมันไม่มีรูปสุนัขนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยต่อเอามาคราวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เราก็ไปค้นหารูปมานะครับ dog อ่าตัวนี้แล้วก็ผมใช้วิธีนี้เลยนะครับ อาจใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ อาจจะ เด็กๆอาจจะสับสนก็ได้ตกลงมันเป็นหมาหรือว่าแมวนะครับ แล้วก็เซฟไปนะครับ เซฟเป็น dog ไปนะครับ แล้วกลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นรูปภาพ ตัวนี้ชื่ออ่าแล้วก็เฉลย เฉลยได้อันเดียวครับ ถ้าเราไปคลิกที่อื่นมันก็จะไม่ไม่ได้นะครับ ต่อไป add question มาเลยนะครับ question ก็จะเป็น multi select image นะครับ ก็ แน่นอนมันก็จะเฉลยได้ สอง ตัวใช่ไหมครับอ่า ผมก็ ผมก็คิดไม่ออก <laughs> What are bird อันไหนเป็นนก นก what are bird โอเค อ่าผมก็ไปหานกมานะครับ bird อ่า bird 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 นะครับ ก็พิมพ์ไปจึ๊บ อ่าโอเค มันอาจจะดูคำถามสิ้นคิดนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับ เป็นการยกตัวอย่าง อาจจะเห็นไม่หมดก็ได้ เห็นประมาณนี้เอ้าเนี่ยเอารูปรูปจริงดีกว่านะครับ ไม่เอาการ์ตูนนะครับอ่า แล้วก็เซฟ มาแล้วก็ บี หนึ่งนะครับอาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็เซฟ บี สอง ไปนะครับ อ่าปึ๊บ แล้วก็ อ่า เอาตัวลวงมาตัวลวงนะครับ ตัวลวงก็อาจจะเป็น turtle อ่าอาจจะเป็นนกก็ได้นะเนี่ยนะครับ มีท้องฟ้าด้วยไงนะครับ แล้วก็เซฟ อันนี้ก็เซฟไป อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้อาจจะเป็น hen นี่นกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับชึบ อันนี้นกไหมอ่าเซฟไปนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็ไปทำนะครับ ก็คือตัวนี้จึ๊บ เอาตัวที่ถูกต้องมาก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวนี้จึ๊บ ตัวแรกจึ๊บ ไหนอีกตัวหนึ่ง โอ้นี่ครับ อ่าแล้วก็ add ตัวลวงเข้ามาครับ ตัวลวงก็จะเป็นตัวนี้ ปึ๊บ ใช้ bird ไหมเอ่ย แล้วก็ตัวนี้ นี่ท้องฟ้า <laughs> แล้วก็เฉลยครับ เฉลยตัวนี้ชึบชึบอ่าแล้วก็เซฟไป ชึบ จากนั้น เพิ่มคำถามแบบสุดท้ายนะครับ ก็คือ ordering นะครับ การเรียงคำถาม ผมก็คิดไม่ออกว่า เอาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ จงเรียงภาพ ขนาดใหญ่ไปหาเล็ก จากขนาดเล็ก ไปหาใหญ่นะ อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ก็ เออมันใส่รูปภาพไม่ได้ต้องโทษ เราก็เป็นตัวหนังสือก็แล้วกันนะครับ ตัวหนังสืออาจจะเป็น เป็นภาษาไทยเนาะเป็นภาษาไทยแมลงก่อนเลยนะครับแมลง อันนี้อันนี้ฉีก <laughs> ฉีกจากข้อสอบเมื่อกี้ออกไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ นก แล้วก็อาจจะมี ช้างเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็เซฟดู อันนี้คือมันเรียงตามลำดับอยู่แล้วนะครับ เรียงตามลำดับอยู่แล้วแล้วก็เซฟ ทีนี้ความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ก็คือเราจะไปดูว่าเออจริง ๆ แล้ว เจ้าคำถามมันเป็นยังไง ซึ่งมันไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ <laughs> ยังยังยังเป็นแบบข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือยัง ยังไม่ได้ให้เราไปดูว่าเออมันเป็นยังไงนะครับ เราต้องไปกดตรงนี้ครับเซฟ มันก็บอกเซฟแล้วนะเออนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่กับคำถามนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเขาเรียก ตอบแบบสอบถามให้เขาหน่อยอ่าจริงๆมันก็ เป็น Google Form นะครับ เรา close ไปก่อนนะครับอพอ close ไปแล้ว มันก็เป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม มันเป็นข้อสอบที่เราสร้างขึ้นมาเห็นไหมนรินโฟโต้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ host now คลิกตรงนี้ปึ๊บ อ่า แล้วก็กด play เลยครับปึ๊บ มันก็โหลดมานิดนึงนะครับ ทีนี้คุณครูก็ให้เด็กเตรียม มือถือได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจับมือถือมาก่อนเนาะ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวลิงก์ที่ให้เราเข้าไปแล้วก็มีรหัสนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาที่มือถือนะครับ เด็กๆก็จะมาที่มือถือนะครับ ผมก็จะใช้วิธี เข้าไปที่ ไลน์ เลยครับ ไปที่ ไลน์ เลย จริงๆมันมี ยู อาร์ แอล อยู่นะครับ แล้วมีรหัสอยู่นะครับ แต่ว่าเราใช้ ไลน์ ง่ายกว่านะครับ ก็คือกด กดตรงนี้ครับ แล้วก็ส่องเข้าไป นี่มาแล้ว เปิดจึ๊บ อ่า เปิดแล้วทำยังไง นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่เห็นมา เอามาแล้ว แป๊บหนึ่งครับ อ่า มาแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อ playgo vonder เสร็จแล้วเด็กๆก็จะเลือกตัวละครนะครับ ผมเลือกตัวลิงนี่แหละ แล้วก็ next แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ รู้สึกโทรศัพท์ผมจะช้านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ พิมพ์ไทยได้ครับ พิมพ์ไทยได้ พิมพ์อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค แล้วผมก็ คลิกที่ตรงนี้แล้วก็ finish อ่าสังเกตที่หน้าจอครับก็จะมีชื่อครูนรินทร์มาแล้วก็มีตัวละครมาเห็นไหมครับ นี่จะตัวละครมาแล้วผมมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอา โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ตัวละครอีกตัวมาแล้วครับเห็นไหม จากนั้นผมก็จะคลิก start เลยตรงนี้ครับกด start ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็บอกว่า จะ start เลยนะปึ๊บอ่า อ้าวคำถามก็จะมาแล้วครับปึ๊บ เมื่อกี้ผมลืมบอกว่าจริงๆเลือกเลือก location ได้นะครับ อ่า เจ้านี้ก็จะมานะครับจริงๆมันมีให้เลือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าครูนรินทร์ก็จะมาละอ่า Wonder Word อ่ามันไม่ไปเราต้องกดคลิกตรงนี้คลิกตรงนี้ครับ go อ่าคำถามข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเป็น single what is this ฝั่งนักเรียนนะครับฝั่งนักเรียนเนี่ยฝั่งนักเรียนจะต้องตอบนะครับ อ่าผมก็จะตอบไป ไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับเดี๋ยวเอาเอาคนนี้ตอบถูกดีกว่า ปึ๊บ อ่าตัวสีดำตอบถูกนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เออเจ้าตัวที่ตอบผิดจะถูกโดนอาวุธเข้ามาทำร้ายนะครับก็ เดี๋ยวเราก็ไปดูมันจะมี answer เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีคนถูกถูกเท่าไหร่คนผิดเท่าไหร่ แล้วเกือบถูกอะไรเงี้ยหรือคนที่ time up ก่อนนะ นะครับก็คือหมดเวลาไปก่อนนะครับ มันก็จะมี explanation ก็คือตัวอธิบายนะครับครูก็จะกดตรงนี้และอธิบายเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้เด็กได้ความรู้ แล้วเราก็คลิก next ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมี ranking เกิดขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็กด go เดี๋ยวผมจะให้ครูนรินทร์ตอบถูกบ้างนะครับ อ่า multiple choice เตรียมตัวนะ มันคล้ายๆจะบอกเด็กว่าเฮ้ยมันตอบได้หลายหลายตัวนะ อ่าเดี๋ยวตัวนี้ปิดไปอีกแล้ว อ่า ผมก็ตอบให้ถูกก็แล้วกัน อ่าจึ๊บ อ่าตัวนี้ตอบปึ๊บปึ๊บ อ่าคุณครูนรินทร์ตอบถูกนะครับปึ๊บอ่าเจ้าตัวสีดำตอบ ไม่ถูกก็เลยถูกอ่าอาวุธเข้ามาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ คลิก next นะครับนี่ครูนรินทร์ก็จะเดินนำหน้าเห็นไหมครับ อ่าครูนรินทร์ก็จะอยู่ด้านหน้าสุดนะครับอ่าแล้วคลิก go แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ordering นะครับอ่า ในโทรศัพท์มันก็ อ่า โทรศัพท์ก็มาแล้วนะครับ อ่าเด็กๆเขารออยู่นะครับ เราจับลากได้นะครับแมลงนกช้าง confirm นี่ confirm ไปครูนินตอบถูกแน่นอนครับอ่าเจ้าตัวสีดำตอบไม่ถูก อันนี้บังเอิญผมมีแค่ตัวละครแค่สองตัวเนาะมาถ้าทั้งห้องมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณครูลองจินตนาการดู อ่าแล้วผมก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเลือกภาพได้ อันเดียวนะครับเด็กต้องสังเกตด้วยอันไหนเป็น dog นะครับ อ่า เด็กๆก็ต้องรีบตอบนะครับ อ่าเจ้าตัวสีดำตอบถูกบ้างนี่ครูนินเป็นไง ครูนินตอบผิดโดนนะครับแต่ว่าคุณครูนินอาจจะยัง นำอยู่ก็ได้นะอ๋อไม่นำครับอ่า ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเจ้าตัวตัวแม่เนี่ยอาจจะขยับมานะครับ ตัวหัวหน้ามันนะครับอ่า อ้าวคะแนนสูสีครับ go ไปเลย multi select image choice นะครับ ต้องเลือก อ๋อผมครูพิมพ์ choice ผิดนะครับ bird โอเคขอไปด้วยครับโอ้ยตายแล้ว bird ตัวไหนนี่นี่ confirm อ่า ผมไม่ได้เลือกให้มันผิดทั้งสองแล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้นนะเออ โอ้โหเสียง <laughs> เอฟเฟกต์ กลบเสียงบรรยายของผมไปเลยนะครับก็ตามเนี่ยนะครับก็คือมันมีมันมีเขาเรียกอะไร ก่อนที่เราจะไปข้อต่อไปเนี่ยเราก็ explanation อธิบายเพิ่มเติมนะครับนี่มันก็ อ่า จบเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คนนำก็จะเป็น อ่าเห็นไหมครับเจ้าตัวสีดำนะครับ แล้วก็ save session and exit อ่ามันบอกว่าเล่นใหม่ไหมนะครับเราก็บอกว่า ไม่แต่แต่ผมแนะนำนิดนึงตรงนี้นะครับก็คือเลือก อ่าเลือก location ครับเลือกนี่เลือกได้ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวคุณครูอาจจะ ไปลองใช้ดูนะครับแล้วก็ session condition นะครับอ่ามันก็จะมีว่า leaderboard นะครับก็คือหมายความว่าอันดับเนี่ยควรมีกี่คนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ อ่านี่ไม่เอาดีกว่านะครับอ่าผม exit ดูครับ exit อ่าเดี๋ยวมันบอกว่าเอ๊ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงยังไง exit เลยก็ได้โอเค อืมทำไมไม่ออก แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโหลดใหม่นะครับ อ่าทีนี้เรามา refresh ดูตัวนี้นิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะออกผิด ผิด ผิดไปนิดนึงนะครับมีการเล่นไหมมีการเล่นหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยสังเกตตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็มันบอกว่า manage user นะครับ มันมีเลขสามโผล่ขึ้นมานะครับ ก็มีครูนรินทร์ มีใครก็ไม่รู้หนึ่งคนมาตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบกันนะ แล้วก็ create name เราไปสร้างชื่อของเด็กเด็กได้นะครับ cancel ออกไปก่อนครับ เราไปที่ challenge ตรงนี้เรามาคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงจุด สาม จุดตรงนี้แล้วก็มา view analytics ตรงนี้ครับ นี่ตรง analytics ก็จะเป็น analytics report นะครับ ก็คือตัวรายงานครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมอาจจะออกแบบไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะรายงานก็อาจจะไม่ ไม่โผล่มานะครับ จะโผล่มาหรือเปล่าเนาะนะครับปรากฏว่ามันยังไม่มานะครับ ก็รอนานพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราเรา ก็เดี๋ยวถ้ามันมาก็เดี๋ยวผมจะ โชว์ภาพนะครับในเมื่อไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็กด <laughs> เรียกอะไร กดไป ดูอย่างอื่นไปก่อนนะครับ มันอาจจะประมวลผลอยู่หรือว่าเมื่อกี้ผมอาจจะออกที่ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ กดผิดพลาดนะครับ แต่ว่าก็ ไปลองถูกลองผิดกันได้นะครับ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเพราะว่าตอนนี้มันเป็นรุ่นเบต้าอยู่นะครับ ก็ ถ้ามันปรับปรุงตรงไหนนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรูปภาพหรือว่าตัว user หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็วันนี้ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ผมหวังว่าเกมนี้ พรุ่งนี้คุณครูอาจจะเอาไปทดลองในชั้นเรียนได้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ